ล้มลง ยังคง ลุกขึ้นนะครับ ได้ไหม <laughs> ประมาณนี้นะ จริงๆก็แค่อยากจะสื่อสาร ก็เหมือนเดิมเรามาดูคำในที่เราตั้ง ก็จะมีคำหลักๆอยู่คำว่าล้มลง มันก็แน่นอนมันแปลว่าการดำเนินชีวิตที่อาจจะไม่ราบเรียบ เพราะทุกคนคงไม่อยากจะล้มนะฮะ ไม่ว่าจะเดินหรือวิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อมันล้มลงมันก็อาจจะมีการบาดเจ็บมากน้อย เสียกำลังใจ เสียเวลาอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าคำหลังก็คือ ก็ยังคง ลุกขึ้นนะครับ ความหมายไม่ว่าจะล้มยังไง เจ็บมาก เสียเวลาเยอะ แต่เราก็ยังคงลุกขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ สองอย่างที่อยากจะบอก แต่ปัญหามันคือถ้าเกิดเราล้มแล้วเราไม่ลุก มันก็จะไม่มีโอกาส แต่ถ้าเมื่อใดที่เราล้ม เจ็บเราก็พักนานๆก็ได้ แล้วเราลุกขึ้นได้ เราก็จะมีโอกาสทำสิ่งนั้น ทำซ้ำใหม่ นะฮะ ในวิธีการใหม่ ในทางเลือกใหม่ ใน โซลูชันที่แตกต่างไป มันก็อาจจะมีผลออกมาที่ไม่เหมือนเดิม นะฮะ อันนี้แรงบันดาลใจในเรื่องการพูดเรื่องล้มลงยังคงลุกขึ้นเนี่ย ก็คงมาจากหลักๆก็การเมืองนิดนึง ซึ่งเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าก็ไม่อยากจะไปแตะการเมือง แต่ก็พูดอีกเหมือนกันว่าไอ้การเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่ใกล้ตัว แล้วมีส่วนผลกระทบกับชีวิตเรา ทรัพย์สินเรา หรืออะไรมากมายจริงๆ เพราะว่าการเมืองคือนโยบาย นโยบายทุกอย่างในการดำเนินชีวิตของเราตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเลย นะฮะ ว่าเราทานอาหารเช้าแพงไหม เราไปทำงานขับรถไปค่าน้ำมันถูกหรือแพง หรือว่าอนาคตจะซื้อรถไฟฟ้าได้ถูกลงนะฮะ รถติดไหม ไปที่ทำงานแล้ว สมมุติว่าทำงานประจำอยู่บริษัท บริษัทเจริญรุ่งเรืองได้ก็เพราะเศรษฐกิจเกื้อหนุนนะฮะ ดี เงินเดือนก็ขึ้น โบนัสก็มี ทำธุรกิจเองก็เหมือนกัน ก็เช่นเดียวกันกับธุรกิจ คือถ้าสมมุติว่ามันดี การเมืองดี ธุรกิจดี การทำงานมันก็ดี ชีวิตมันก็ดีไปหมดนะฮะ การท่องเที่ยว การอะไรไปที่ไหนมันก็มีความเจริญนะครับ แต่ก็ยังย้ำเสมอว่าความเจริญไม่ใช่ตอบทุกอย่าง ความเจริญ ที่ดีศรีวิไลมันต้องมากับวัฒนธรรมประเพณีที่น่ารักนะฮะ ไม่ใช่ว่าเจริญอย่างเดียวแต่ว่าไม่เห็นใจกันไม่รักกันเลย มันก็คงไม่ใช่ประมาณนั้น ฉะนั้นกลับมาใหม่ ก็คือสรุปยังเน้นย้ำว่าการเมืองคือสิ่งที่ ใกล้ตัวและจำเป็นอย่างมาก ฉะนั้นอย่างที่หัวข้อว่าล้มลงยังคงลุกขึ้น การเมืองล่าสุดเมื่อวานก็อย่างที่เราดูกัน เชื่อว่ามันจะเหมือนการถ่ายทอด ซึ่งมีคนดูเหมือนกับว่าดูเขาทรายสมัยก่อน หรือว่าดูละครช่อง 7 ช่อง 3 ตอนไทม์ไทม์หรือตอนที่มันจะอวสานเลยทีเดียว มีคนเฝ้าดู แต่ผลมันอาจจะส่วนหนึ่งนะครับ มันอาจจะไม่ได้ออกมาอย่างที่ เราคาดหวัง นะฮะ ก็โอเคอีกฝั่งหนึ่งก็คงดีใจอีกฝั่งหนึ่งก็เสียใจอย่างที่เคยพูดเสมอว่าทุกอย่างบนโลกนี้มันมีสองสิ่งเสมอขาวดำดีใจเสียใจสูงต่ำเมื่อวานผลที่ออกมาอาจจะมีคนล้มอย่างที่ผมพูดไปแล้ว แต่มันสำคัญตรงไหนมันสำคัญตรงล้มแล้วเราก็ต้องยังคงลุกขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ต่อไปบางครั้งหน้าที่ของเราหรือหมุดหมายของเราอาจจะปรับเปลี่ยนอย่างเช่นเราเคยจะต้องเป็นอันนั้นเป็นอันนี้เพื่อที่จะทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่สมมุติว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็สามารถจะเป็นสิ่งที่ข้างเคียงหรือสิ่งที่สนับสนุนสิ่งที่คอยที่จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลในสิ่งที่เราคาดหมายได้ถ้าการเมืองคนที่เขาไปทำการเมืองแปลว่าทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันดีขึ้นผมเชื่อว่ามีอีกหลายส่วนที่เข้าไปและสนับสนุนสิ่งนี้ได้แม้เป้าหมายบางอย่างที่เราตั้งใจอย่างเช่นตำแหน่งและช่วงนี้ก็มีคนพูดอยู่ตลอดเวลาว่าตำแหน่งไม่ยืนนาน หรือไม่คงทนแต่ตำนานอยู่ตลอดไปประมาณนี้นะครับฉะนั้นอันนั้นก็คือสิ่งหนึ่งที่เอามาพูดเรื่องล้มลงต้องลุกขึ้นเช่นเดียวกับได้มีโอกาสดูอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งหรือเรียกว่า content creator แล้วกันซึ่งแต่ก่อนผมเคยเป็นนักร้องซึ่งกว่าจะประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะว่าเขาเคยเล่าประมาณขอไม่เด็ดเหมือนกันเนาะ อาจจะนึกออกกันแต่ว่าผมเล่าเป็นปูพื้นก็แล้วกันว่าเขาเคยเล่าว่าเขาร้องเพลงอยู่หลายปีมากร้องกลางคืนแล้วก็มาร้องลง อัดเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยจนไปร้องเพลงคนนู้นคนนี้ก็พอจะดังขึ้นมาบ้างแล้วก็มีเพลงหนึ่งที่ปังพอปังขึ้นมาแล้วก็เงียบๆหายๆแต่วันนี้เขาก็พลิกผัน ไปทำในสิ่งที่เป็น content creator เป็นการทำรายการในช่องแล้วก็ประสบความสำเร็จเขาก็สามารถจะกลับมาร้องเพลงขำๆและคนก็มาฟังได้อะไรประมาณนี้ก็คือสรุปนะฮะสุดท้ายก็อยากจะบอกว่าทุกคนที่มีความหมุดหมายเป้าหมายอะไรไว้แล้วทำไม่สำเร็จล้มลงนะฮะพักได้รักษาแผลได้แล้วลุกขึ้นมาใหม่นะผมก็เหมือนกันก็คือตอนนี้ถามว่ายังรักษาแผลอยู่ไหมก็คงจะมีบ้างแต่ผมก็ยังลุกขึ้นมาได้ในทำสิ่งอื่นๆที่ใกล้เคียงที่จะสนับสนุนสิ่งที่ตัวเองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเคยมีความหวังเป้าหมายไว้และทำยังไม่สำเร็จหรือเคยสำเร็จแล้วล้มลงมาใหม่เราอยากจะทำใหม่หรือไม่หรือเราอยากจะไปทำสิ่งอื่นดูบ้างอะไรประมาณนี้ก็ให้กำลังใจกับทุกคนที่ย้ำนะครับทำกันล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกทำให้มันสนุกลุกให้มัน บอกกับโลกเลยว่าเราลุกขึ้นมาแล้วนะครับประมาณนี้ครับ